สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมตอนนี้ดอลลาร์อยู่ที่บ้านเจ๊แดงนะครับ มีโอกาสมากพี่น้องมื้อนี้ปกติแล้วดอลลาร์ไปเฮ็ดงานอยู่อีกหม่องหนึงนะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยได้แวะมาหาเจ๊แดง ได้ยินว่าเจ๊แดงถือเลขหลายพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะไปถามเบิ่ง ย่างเขามากก็เห็นกระดาษว่างอยู่โต๊ะนี่ครับผมกระดาษของเจ๊แดงเพิ่นว่างอยู่โต๊ะนี่ นะครับ ตัวเลขของคุณเอกชัยนะครับ เพิ่นโทรคุยกับดอลลาร์แล้วพี่น้องนะครับ ว่าตัวเลขของคุณเอกชัยนี่เข้าดีเดินดีนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ ผม เข้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้อง นะครับ เลขของเพิ่นเป็นเลข มีเลขวิ่งหกกับเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะไปถามเบิ่งนะครับ เพราะว่า ได้คุยทางโทรศัพท์ก่อนที่สิมาแล้ว นะครับ ว่าตัวเลขของคุณเอกชัยมาแล้วพี่น้องนะครับ ผมเดี๋ยวไปถามเจ๊แดงเบิ่งเลขกันแล้วกัน ตอนนี้เจ๊แดงกำลังเฮ็ดงานอยู่ในห้องนะครับ ผม นี่ กำลังแต่งหน้าอยู่ไปใส่นอกบัดนี้ สวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
เอาแม่ป้าสิแต่งหน้าไปใส่
ไปอุดร
อ๋อจะไปธุระป่ะครับ
จะไปอบรมไทยประกัน
ครับอ๋อไปอบรมไทยประกัน
แต่งหน้าออกคลิปนี่ละ ก่อนออกคลิปต้องแต่งหน้าก่อน
<laughs> เอาคือว่าตัวเลขคุณเอกชัยเข้าดีนะครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะกำลังสิเขียนสิอัดคลิป คุณเอกชัยก่อน
อ๋อ ครับเสีย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับ
คุณเอกชัยวังหันเนี่ยเขาล่างเขาบนสุเทียกะ
นี่ นี่เดี๋ยวครับผม
เออ งวดนี้เขาเทิงล่างเขาเทิงบน
โอ้ อันนี้ร่างของเพื่อนบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ย
มาเท่านี้ตลอดเลย
นะครับผม ดอลลาร์ก็นึกว่ามันของเจ้าอื่นก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆ
อันนี้อันอันนี้ตัวร่องเพิ่น
เขาตัวร่องแม่นบ่ครับงวด
เขาตัวร่อง
อันนี้
แล้วเพิ่นส่ง
ล่างเก้า
แล้วเพิ่นส่งมาให้ที่หลังอีกแปดเจ็ดนะ
ครับ
เพิ่นส่งมาให้ที่หลังบ่ได้ลงคลิป
โอ้ ตัวกราฟนี่เพิ่นส่งมาที่หลัง
เออแม่น
แต่ว่าตัวนี่เพิ่นส่งมาให้ก่อนแล้ว เป็นตัวร่อง
นี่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 
นะครับผม
นี่เพิ่นส่งมาให้ที่หลัง
เอานะครับผม
แต่ว่าซื้อหน่อยๆนึงเสียเนาะ
แล้วแม่ป้าถือลายบ่เมื่อกี้นี่
ถือว่าหลายบ่ถึงทุน
อืม
ก็ถือเลขบ่มักเนาะ
คือคือเห็นเฮกันแตกตึมๆซั่นดอก อยู่ในคลิป <laughs>
เดี๋ยวเด้อ นี่ดิ
ครับ
นี่ข้อมูลเพิ่นส่งมาให้
อ๋อ
นี่นี่ งวดใดล่ะนี่
ครับผม
งวดหนึ่งนี่เด้นี่เด้
อันอันนี้งวดหนึ่งกันยาเมื่อกี้นี่
นี่เด้
มื้อวานมื้อก่อน
ตัวร่องมันนี่ตัวร่อง
ครับผม อ๋
กันหกแปดเจ็ดแปด
อ ครับ
นี่เด้นี่เด้เลขหลวงพ่อวัดป่าเข้าเจ็ดแปด
อืม
นี่เด้เพิ่นส่งมาให้ก็สิถูกนี่นี่
ครับ
นี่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 
ครับอ๋อ นี่บ่ครับที่เพิ่นส่งมา
นี่ นี่ล่ะเพิ่นส่งมารุ่น
ของคุณเอกชัย เพิ่นอยู่ไสครับ
แม่นบ่ได้ลงคลิป
คุณเอกชัย เพิ่นอยู่อยู่จังหวัดใด
เพิ่นขับรถล่อง
อ๋อ
กรุงเทพบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม
สว่างนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้งวดนี้เพิ่นก็มาล่ะเดี๋ยวสิเอาลง
งวดนี้เพิ่นส่งมาให้ต่องวดเลยบ่ครับ
ส่งมาให้ต่องวด สิท่าเบิ่งเลยสิท่าเบิ่งคลิป เขียนกัน
เดี๋ยว เบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับผม เป็นโอกาสดีเลยมื้อนี้
เลขวิ่งเพิ่นต้องเข้าตลอด
ครับ วันนี้เพิ่นส่งให้แล้ว เด่น บน เด่นล่าง
หนึ่งหก
ตัวติด จับคู่
กันยา หกหก เอา
คุณเอกชัย
บน เด่น
ครับ
เด่นบน
ครับสองกับสาม
สองกับสาม
ครับเด่นที่สาม
ตัวติด
ตัวติดเจ็ดกับแปด โอ้ตัวติดนี่เป็นตัวจับคู่แม่นบ่ครับ
ตัวติด เจ็ดกับแปด
ครับ
วันนี้ก็จับคู่
ครับ
จับคู่ สองเจ็ด สองแปด
ครับสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ด สามแปด นี่คือ บนเนาะ
ครับ
คนที่วงให้อยู่ที่
ครับ เพิ่นวงให้สามเจ็ดกับสามแปด
อยู่ที่สามเจ็ด
โอ้สามแปดนี่
อย่าเสียงดังนะคะอัดคลิปอยู่ค่ะ
ครับผม ครับ
นั่นนี่จ้ะ ล่าง
ครับผม
ล่างเด่น
ล่างสามกับสี่
เด่น
อ๋อสามบนสามล่างตัวนี้
สามกับสี่ เด่นที่สาม
ครับ
ตัวติดห้ากับหกเนาะ
ครับ ตัวติดห้ากับหก
ห้ากับหก สาม
สามห้าสามหก
สามห้า สามหก
สี่ห้าสี่หก
สี่ห้า สี่หก
เอาละครับพี่น้องนี่ละเป็นแนวทางของคุณเอกชัยเขามาแล้วหลายงวดแม่นบ่ครับ
เข้ามาหลายงวดอยู่
ครับ แต่ว่าเลขเพิ่นนี่สิ
ลงเพิ่งจะลงสามงวด
อ๋อ ลงสามงวดเข้าทั้งสามงวดเลยบ่ครับ
แต่ว่า งวดแม่นงวดนี้เข้าเทิงบนเทิงล่าง
นี่ครับงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง นะครับผม งวดหนึ่งกันยา
บ่ต้องมาบอกนำผม
นะครับ <laughs> ผมบ่ได้ตั้งกล้อง <laughs> ผมเพิ่งมา <laughs> ครับ
อัดเอาผู้เดียวอะนะ
เจ้าของบ่อยู่ มาเอาทำไม
อะไร
มาเอานำกันแล้วนี่
บ่
ลงช่องนะ
หานาทีแล้วผู้หนึ่ง
นะครับผม <laughs> อ่า นะครับผม นี่เจ๊แดงกำลังหลอกอยู่พี่น้องนะครับ
มน ฮะ
อืม
เขียน
นะครับผม
ใส่กระดานจังไดบ่
ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางของคุณเอกชัยนะครับ ช่องเจ๊แดงลงเป็นช่องหลักนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่ครับ
ยังบ่ทันอัดคลิป เพิ่นให้สามงวดแล้วตัวติดนั่นติดคุงวดเด้เอ๊ะ
ครับ เลขติดติดทุกงวด
อัน
แต่จับคู่เข้าสามงวดติดแล้วนะครับผม
นี่เด้นี่เด้
งวดนี้ส่งให้ต่องวด
งวดก่อนออกหกเจ็ด
ครับผม
ออกหกเจ็ดบ่สิบหกสิงหา
อ๋อครับผม
อุ้ยบ่แม่นอันมันออกงวดใดฮะ
ไอ้หกเจ็ดสิบหกสิงหาคมนั่นแหละครับผม
บ่แม่นบ่แม่นสามสิบเอ็ดบ่
อ๋อเออ
ฮะ สามสิบเอ็ดสิงหา
สาม ครับแมนแมน
บ้ามันคือสิออกไวแท้
สามสิบเอ็ดสิงหาน่ะหกเจ็ด
อุ้ยบ่แม่นมื้อวานนี่เด้สามสิบเอ็ดสิงหาน่ะ
แมน โอสกรกฎาสิบหกสิงหา
สิบหกสิงหาเท่านั้นตั่วเออแม่นมันออกแต่พู้นแม่นบ่
หนึ่งกันยา ครับผม ครับผม ครับผม
สามสิบเอ็ดพฤษภาอิหยัง
ครับผม
ออกหกเจ็ดออกตัวเด่นเลย
ครับ
ออกตัวเด่นข้างล่างมันออกตัวใดหกเจ็ด
นี่ดีครับ ครับหกเจ็ดอันนี้ของเพิ่น
เออออกตรงตรงนี่
ที่ที่ว่ามันเข้าตรงๆนะครับ
นี่นี่ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่นี่นี่
ครับผม
งวดสิบหกน่ะมันออกนี่
สิบหกสิงหาหกเจ็ดตรงๆ
บัดนี้ข้างบนออกตัวใด
บนกับแปดสอง
แปดสองเอ้านี่เด้
แมนบ่
ว้ายแม่นแม่นแม่นสถิติค่ะท่านผู้ชม
ครับ นี่นะ
นี่นี่
ที่แม่ป้าบอกว่าเขาสามงวดติดแล้ว
อืมอืมอัน
ครับผม
งวดนั่นเป็นจั่งใดงวดนี้สิซื้อตามเลาซุเที่ยบ่เอาบ่ซื้อตาม
<laughs> นี่ดิ
คุณเอกชัยงวดก่อนออกตัวใดฮะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมันออกตัวใด
สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ไอ
ออกห้าสาม
ครับ
ห้าสามกับอันแม่นอยู่บ่
สี่ห้าสามบ่
สี่ห้า
งวดนั้น
สี่ห้าสามกับหยังข้างล่าง
หนึ่งหนึ่งมันบ่
แม่นอยู่บ่
ครับได้ยินว่าเลขตอง
บ่ติดเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีสองอันนั้น
เพิ่นมีบนล่าง
เออเพิ่นมีอันมาโค้งสุดท้ายมาอีกโค้งสุดท้ายบ่เพิ่นถูกนะ
ครับ อ๋อ
เออ
เพิ่นสิมีช่วงโค้งสุดท้ายนำบ่ครับนี่
อันนี้อันนี้คือสิบ่มีดอกแต่ว่างวดงวดอันนั้นมี
ครับ ครับผม เอานะครับ พี่น้อง สามงวดติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ออกแปดสองนะครับ กับหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ผมงวดสิบหกสิงหานะครับ เขาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้สถิตินะครับ ผมสามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับคันผู้ใดอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรก
นี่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 งวดก่อนนี่หกเจ็ดกับแปดสองข้างบนนะ
ครับ ครับผม งวดนี่นะครับงวดมือก้อนนี่นะครับหนึ่งเก้ากับเจ็ดแปดแปดเจ็ด
งวดที่ผ่านมานี่อีก แม่นเจ็ดแปดตัวรองตัวกัน
ครับผม วันนี้มาเบิ่งงวดล่าสุดวันนี้
กัน
งวดสิบหกกันยานะครับ พี่น้องเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวสิงง นะครับ สิบหกกันยานี่พี่น้อง
แต่งวดใหม่
แคปหน้าจอเลยนะครับผมตัวเลขแนวทางของคุณเอกชัยงวด สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมช่องเจ๊แดงลงเป็นช่องหลักพี่น้องนะครับคันผู้ใดพลาดจากช่องเจ๊แดงมาเบิ่งช่องดอลลาร์ได้นะครับผมเด่นบน สอง กับ สาม เลขติดจับคู่ เจ็ด กับ แปด นะครับ จับคู่สี่คู่
เข้าทั้งบนล่างได้นี่เนาะ
ครับผม
อืม
จับคู่สี่คู่ สอง เจ็ด สอง แปด นะครับ สาม เจ็ด สาม แปด นะครับ แล้วก็ล่างเด่น สาม กับ สี่ ตัวติด ห้า กับ หก จับคู่ สาม ห้าสาม
เลขสี่ตัวหนึ่งกับตัวนำก็ดีเนาะ
หก ครับ ครับผม
หนึ่งสองสามสี่กลับตัวไว้พร้อม
เลขของ ครับเลขของเพิ่นมีสี่คู่สี่ชุดบนล่างกับแปด
ซื้อเฉพาะล่างคือล่างบนคือบนได้โลดเพราะว่าที่สีที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
หกเจ็ดมันก็อยู่ตารางเนาะ
ครับ
เนี่ยหกเจ็ดก็อยู่ตาราง
ครับ อันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม อืม
อันนี้กับบนเป็นบน
ขอแต่ว่าให้กลับตัวนำพ่อ
ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างอ๋อนะครับ แคปหน้าจอตามนี้พี่น้องนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณเอกชัยกับมี่ซัมนี่นะครับผมแล้วพบแล้วพอกันไหมในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับนะครับ ขอบพระคุณเจ๊แดงนะครับผมขอบพระคุณครับผม
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะอัดคลิปลง
ครับ ครับผม
ทีหลัง